สำหรับผลิตภัณฑ์ตจวที่อยู่ในมือผมนี้นะครับเรียกว่าเอเจลเอ็กโซเอเจลเอ็กโซนะครับมันมาจากคำว่าเอกโซติกรสครับมันคือสายสก,กัดจากผลไม้นะครับที่มีคุณภาพสูงนะครับถึงทุกเจ็ดชนิดในกลุ่มเบอร์รี่ยกตัวอย่างเช่นอาเซียเบอร์รี่ครับบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ครับและยังรวมถึงพวกครับชิมมังคุดว่านหางจระเข้ต่างๆมากมายครับ ทำไมต้องเป็นผลไม้กลุ่มนี้ซะไหมครับเพราะเรามีงานวิจัยแล้วครับว่าผลไม้กลุ่มนี้ครับมีสารต้านอนุมูลอิสระหรือแอนตี้ออกซิแดนต์สูงสุด เป็นติดอันดับของโลกเจลได้มีการคิดค้นครับนางานวิจัยครับตอนนั้นมาดูแล้วสกัดเอาสารต้านอนุมูอลอิสระรวมทั้งหมดทุกชิ้นของผลไม้ที่ผมพูดถึงนี่แหละครับสกัดออกมามากกว่า2ชิ้นใส่ลงไปในเจลเบสซึ่งทําจับถั่วแล้วพโพูครับออกมาเป็นเอนตีเอ็กโซครับทาไมต้องเป็นสารต้านอนุมูอลอิสระและช่วยอะไรเพราะวันนี้เองครับสารที่ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเยอะเหลือเกินครับที่เป็นสาเหตุทําให้เกิดมะเร็งเกิดโรคต่างๆมากมายเรามีสารต้านอนุมูอลอิสระหรือแอนตี้เ่านีซครับเหมือนกรอ ป้องกันร,ร่างกายครับไม่ให้มีสารพิษต่างเข้ามาทำลายร่างกายเราเป็นเกราะป้องกันร,ร่างกายจากภายในครับแม้ว่าบางทีเราเครียดเราอดนอนนะครับสารพิษต่างที่เกิดขึ้นจากร่างกายเราเนี่ยก็มีตัวนี้นะครับช่วยป้องกันไม่ให้มันทำลายให้เกิดความเสื่อม่ารของเซลล์เมื่อใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับทําให ความตึงต่างที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกมีการปรับสภาพดีขึ้นที่เห็นได้ชัดคืออย่างผิวหน้าครับจะใสขึ้นครับริ้วรอยก่อนวัยลดลงสิวฝ้าต่างๆลดลงครับหลายคนครับที่มีปัญหาเรื่องของหัวใจหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจใต่างๆอาการดีขึ้นหลายท่านครับผู้หญิงครับที่มีปัญหาปวดประจําเดือนเป็นประจาดีขึ้นหลายคนครับที่มีปัญหาภูมิแพ้จากการที่รับสารพิษต่างๆทั้งเกิดสายของภูมิแพ้ดีขึ้นด้วยเอเซลเอ็กโซหรือเอกโซเด็ดส สำหรับวิธีการรับประทานเอเจเอ็กโซนะครับคือเราทานตอนท้องว่างตอนไหนก็ได้ครับบางคนสะดวกตื่นเช้าทานได้เลยครับบางคนสะดช่วงสายช่วงบ่ายช่วงเที่ยงช่วงเย็นหรือก่อนนอนท่าได้หมดเลยครับแต่สําหรับผมเองแล้วนะครับวิธีทานที่ดีที่สุดคือผมทานก่อนนอน าะผมทาบดีครับว่าเวลาเราทานไปแล้วก่อนนอนครับเ t เจอร์เอ็กโซนะครับมันจะไปช่วยปรับสมดุลต่างๆในร่างกายเราครับทำให้สดชื่นขึ้นและที่เห็นได้ชัดเลยครับเวลาเราตื่นขึ้นมาครับการที่ร่างกายกระบวนการต่างๆเราครับมันจะมีการเปิดชีวิตสดชื่นทันทีด้วยเอเจน์เอ็กโซนี่แหละครับ